ผู้นำของเรามีความกล้ามากนะคะ
กูไม่จับเลย
โอ้ย อุ้ย มันขี้อะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแลนด์เย
อ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแลนด์เย้้
วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่จังหวัด
ภูเก็ตครับ
ซึ่งภูเก็ตนะคะ ก็ถือว่าเป็นไข่มุกอันดามัน
อันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มครับ
โอ้โห พูดถึง2วีรสตรีนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากด้านหลังของเราทั้งสองท่านนี้นะคะ นี่คืออนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร
ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทรครับ
ค่ะ ซึ่งอนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อที่จะระลึกถึงนะคะ คุณจันแล้วก็คุณมุกนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวีรสตรีที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ได้รับการยกย่องจากชาวภูเก็ตตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะคะ ก็ถือว่าเป็นวีรสตรีที่มีความสำคัญต่อชาวภูเก็ตมากๆ
ใช่แล้ว
ดังนั้นเมื่อเรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรกันก่อนแต่อย่าลืมนะคะมาติดตามกันด้วยว่าภูเก็ตของเราในการ
ครับ
on tour ครั้งนี้นะคะ จะสนุกแล้วก็มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้าง ตามไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปไหว้กันก่อนค่ะ ค่ะมาถึงภูเก็ตทั้งทีนะคะ ก็ต้องมาทดลองกินอาหารใต้ค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ เราอยู่กันที่ร้าน
วันจันทร์
ค่ะ ซึ่งร้านวันจันทร์นี้ก็ต้องกินกันในวันจันทร์นะคะ
จันทร์
ส่วนวันอังคารเราก็จะไปกินที่ร้าน
วันอังคาร
ขอบคุณค่ะ แล้ววันพุธนะคะ
วันพุธจ้ะ
<laughs> ร้านนี้ก็มีเมนูเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมือง
สุดยอด
เป็นอาหารสไตล์ภูเก็ตเนี่ยแหละซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ
ครับ
คนเยอะแยะเต็มร้านเลย เวลาจะมาให้จองมาก่อนล่วงหน้า ซึ่งวันนี้เราจองมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานข้างในเลยค่ะ ไปจ้า ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
ทอรี่ไอศครีมบูติคครับ
<laughs> ซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นร้านไอศครีมที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งในภูเก็ตนะคะ
ข้างหลังนี้
เนื่องจากว่าร้านนี้ค่ะเขาก็มีการนำขนมพื้นเมืองนะคะ ของคนภูเก็ตนะคะ มาทำเป็นไอศครีมรสชาติต่างๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ ขนมบีโกหมอย
ใช่ ซึ่งบิโกหมอยเนี่ยนะคะ หลายคนนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อมันดูแปลกจังเลย
ชื่อมัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นชื่อภาษาจีนท้องถิ่นของคนภูเก็ตนะคะ ก็คือ
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวดำเปียก
ใช่แล้วก็มี
ใช่ แล้วก็ทานกับไอศครีมกะทิอัญชัน
ไอศครีมกะทิอัญชัน
นะคะแล้ว
อร่อยมากครับ
ก็ยังมีขนม
โอเอ๋วเป็นขนมเหมือนขึ้นชื่อ
โอเอ๋ว เป็นน้ำแข็งใสใช่ค่ะเขาก็มีไอศครีมรสโอเอ๋วด้วย
ท้องถิ่น แต่ที่นี่เขาจะทำเหมือนเป็นเจลลี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีกอันนึงนะคะที่เป็นเมนูเด็ดของเขาเหมือนกันนั่นคือขนม
อ่า อาโปง
อาโปง
อาโปงเนี่ยคือจะเป็นเหมือน แป้งแพนเค้กอ่ะแล้วก็ห่อ
ใช่จริงๆเขาเรียกว่าขนมเบื้องมาเลเซีย
อ่าแล้วเขาก็ห่อกันเป็นเหมือน
ขนมอาโปง
คล้ายๆขนมโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะเป็นเนี่ยแหละคล้ายๆ
แข็ง
แข็งๆก็เหมือนขนมเบื้องเนาะแล้วเขาก็เอามาทำเป็นไอศครีมรสอาโปงด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมไอศครีม3รสชาติของเขานะคะซึ่งบอกเลยว่าแปลกและแหวกมากๆไม่มีที่ไหนเหมือนค่ะที่นี่เลยค่ะร้านทอรี่ไอศครีมบูติกไปค่ะ
ๆใช่ครับ ใช่ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระทองค่ะที่ถลางภูเก็ตค่ะ
ครับวัดนี้มีความสำคัญยังไงครับ
สำหรับวัดพระทองเนี่ยนะคะก็เป็นวัดที่มีความสำคัญสำหรับชาวภูเก็ตอย่างมากนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะมี
ครับ
Unseen in Thailand ที่ดังมากๆเลยนะคะนั่นก็คือพระผุดค่ะ
อ้าว อะไรอ่ะ พระผุด
สำหรับพระผุดนะคะแห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ค้นพบขึ้นมาด้วยความบังเอิญ
ครับ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าประดุงตอนที่พม่ายกทัพ
โอ้โหตั้งแต่เก้าทัพปะ
ใช่ที่พม่า
สงครามเก้าทัพ
ยกทัพมาตีที่ถลางแล้วก็พระเจ้าประดุงเนี่ยมีความพยายามที่จะขุดนะคะเอาพระผุดเนี่ยกลับไปที่พม่าด้วยใช่แต่ว่าขุดไม่สำเร็จเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่ขุดอะค่ะก็มีตัวต่อตัวแตนอะไรมาไล่ต่อยเต็มไปหมดเลยก็เลยขุดไม่สำเร็จหลังจากนั้นเวลาผ่านไปผ่านไปก็มีชาวบ้านนะคะมีเด็กที่แบบเลี้ยงควายอะ
อ๋อ โห ครับ
ก็แบบว่ามาในทุ่งนาแล้วก็แบบเอาควายอะค่ะมาผูกไว้โดยที่ไม่รู้ว่าตรงที่ผูกไว้เนี่ยเป็นพระผุดพอกลับบ้านไปปุ๊บปรากฏว่าเด็กก็ตายควายก็ตาย
เอา อ้าว
พ่อก็เลยตกใจมาก
เหมือนไปลบหลู่อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ก็เลยมีคนมาเข้าฝันว่าแบบเนี่ยจุดที่เด็กเนี่ยไปผูกเชือกล่ามควายไว้อะค่ะเป็นจุดที่มีพระผุด
ครับ อ๋อเขาก็เลย
ตอนเช้าพ่อก็เลยไปดูแล้วปรากฏว่าอ้าวเป็นพระผุดจริงๆด้วยนะคะก็ช่วยกันขัดช่วยกันยกขึ้นมานะคะกว่าจะนำพระผุดขึ้นมาได้หลังจากนั้นนะคะเจ้าเมืองถลางในสมัยนั้นนะคะก็เลยมีการสร้างวัด
ตามมาดู ครับ
ขึ้นมาที่นี่แล้วก็กลายเป็นวัดพระทองที่มีพระผุดที่โด่งดังมากๆนั่นเอง
อ๋อครับดังนั้นมาภูเก็ตแล้วต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะพระผุดที่วัดพระทองเนี่ยนะฮะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสักการะไปไหว้ขอพรข้างในพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ
ครับ ครับ
ก่อนจะไปห้องพักได้นะคะก็จะต้องมาแวะที่นี่ค่ะทำอะไรคะคุณอ้วน
ตีฆ้องบอกนางฟ้าเทวดาให้รับรู้ว่าเรามานะครับ
โอ้โห ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงมื้อเย็นของเราค่ะ วันนี้มื้อเย็นของเราเรามาอยู่กันที่
บ้านเขาหลักซีฟู้ดนะครับโอ้โห
โอ้โหเสิร์ฟมาอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ โอ้โห
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ วันนี้อาหารของเรา
เพราะเรากินเป็น10อย่างนะครับ
ที่สำคัญนะคะ ที่นี่นะคะ อาหารจานใหญ่ ราคาไม่แพง อาหารทะเลสดมากและดีมากจริงๆค่ะ
เราทนไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ค่ะ ไปจ้ะ
เราขอจบแค่นี้เลยครับ
ไปเลยจ้ะ อร่อยเหรอคะ
ครับและตอนนี้นะเราอยู่กันที่วัดชัยธารารามนะครับหรือวัดฉลองที่เราต้องมาสักการะหลวงพ่อแช่มท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วท่านมีประวัติความเป็นมายังไงเดี๋ยวให้น้องดาวเลยนะครับ
<chuckles> จริงๆค่ะ หลวงปู่แช่มหรือว่าหลวงพ่อแช่มนะคะ ที่คนภูเก็ตเคารพนับถือเนี่ยนะคะ ท่านเนี่ยเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3 แล้วก็ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยนะคะ จะมรณภาพไปเป็น100ปีแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ภูเก็ตนะคะ รวมถึงพุทธศาสนิกชนหลายๆจังหวัดเลยนะคะ ก็นับถือแล้วก็เลื่อมใสหลวงปู่แช่มมาก เพราะว่า
ครับ
ท่านเนี่ยเป็นพระสายวิปัสสนา ด้วยความที่ปฏิบัติเยอะค่ะ ก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ทำให้เรื่องร้ายต่างๆกลายเป็นเรื่องดีได้ รักษาคนได้ มีเรื่องราวต่างๆที่แบบมหัศจรรย์เยอะแยะมากกับหลวงปู่แช่มนะคะ เรามาถึงวัดนี้แล้วนะคะ วัดฉลองของภูเก็ตนะคะ เราก็ต้องเข้าไปไหว้แล้วก็ไปขอพรหลวงปู่แช่มกันค่ะ ไปจ้า
ไปจ้า
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาทุกคนขึ้นมาอยู่บนยอดเขาค่ะ และที่นี่ก็คือ
พุทธอุทยานยอดเขานาคเกิดครับ
ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานนะคะ พระพุทธรูปประจำเมืองภูเก็ตค่ะ ว่ากันว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ก็คือพระพุทธรูป
พระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีครับ
ค่ะ ก็ชื่อแบบอยู่บนยอดเขาเลยทีเดียวใช่ค่ะ
เป็นพระหินอ่อนนะองค์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ว่ากันว่าหินอ่อนนี้นะคะ ก็มาจากประเทศเมียนมาเลยนะคะ
ครับ
มีน้ำหนักถึง 135 ตันค่ะ แล้วก็องค์พระพุทธรูปเนี่ยนะคะ สูงถึง 45 เมตรค่ะ
เราขับรถมาตามถนนนะเรามองขึ้นมาที่เขานาคเกิดเนี่ยเห็นพระพุทธรูปเด่นมากครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองภูเก็ตนะคะวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ
ครับผม
ที่เราได้มาที่นี่นะคะ ก็จะได้ไปสักการะพระพุทธรูปประจำเมืองภูเก็ตกันไปค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
สมีนางเฉด
เสม็ดนางชี
นางชี
จุดที่เรายืนอยู่นะคะก็คือบริเวณจุดชมวิวนะคะของ Bay View Cafe and Restaurant นะคะซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นร้านอาหารของเสม็ดนางชีบูติก
ใช่
เมื่อขึ้นมาถึงบนนี้นะคะเราก็จะมองเห็นบรรยากาศนะคะแล้วก็วิวสวยๆของอ่าวพังงานะคะซึ่งก็คือยังอยู่ในจังหวัดพังงานั่นแหละ
ถูกต้อง
ค่ะด้านบนนี้นะคะนอกจากจุดชมวิวแล้วก็จุดที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกับอ่าวพังงาแล้วนะคะก็ยังมีร้านอาหารนะคะแล้วก็คาเฟ่นะคะให้เรานั่งดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ทานขนมหรือว่าทานอาหารได้อย่างสบายใจเลยค่ะแล้วก็ถือว่าตรงนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่กำลังเป็นไฮไลท์แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้มาถึงแล้วเราก็จะชมวิวกันให้ฉ่ำปอดไปเลยค่ะไป และนี่คือเมนูทั้งหมดของร้าน Tree Monkey ค่ะ
ทรีมังกี้คร
ไปัลุยค่ะ
บ
ก่อนที่จะจบวันในภูเก็ตนะคะ เราก็จะต้องแวะมาที่จุดนี้ค่ะและจุดนี้ก็คือ
ครับ แหลมพรหมเทพครับ
<laughs> ซึ่งแหลมพรหมเทพแห่งนี้นะคะ ก็เป็นจุดชมวิวยอดนิยมมากๆสำหรับชาวภูเก็ต
ชื่อเพราะ
หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาว่ากันว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุด
สวยที่สุดในภูเก็ต
ในภูเก็ต ซึ่งแหลมพรหมเทพแห่งนี้อยู่ในจุดที่เป็นแหลมยื่นออกไปอยู่ใต้สุดของเกาะภูเก็ต
ใต้สุดของเกาะใช่
เนาะแล้ววันนี้
ถูกต้องครับ
เราก็จะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของภูเก็ตนะคะ Rock Beach Swing ซึ่ง Rock Beach Swing แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่เช็คอินลับนะคะ เป็นหาดลับอีกที่หนึ่งของภูเก็ตนะคะ อยู่ใกล้กับจุดชมวิว 3 อ่าวนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะมีท้องทะเลนะคะ มีวิวของทะเลสวยๆ แล้วก็มีโขดหินนะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย
ชื่อที่นี่บอกแล้ว Rock Beach Swing Rock หิน Beach ชายหาด
ชายหาด
สวิงชิงช้า
ชิงช้าเพราะฉะนั้นก็มีทั้ง หินทั้งหาดแล้วก็ชิงช้า
ใช่ แล้วที่นี่มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่ค่ะ มาถึงนะคะก็ต้องจอดรถไว้ด้านบนเขานะคะ แล้วก็ ซื้อตั๋วนะคะเข้ามานะคะ
ตั๋วเข้านะครับ
ก็คนละ 250 บาทนะคะ
ใช่ 250 บาทนี่รวมน้ำดื่ม 1 ขวดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็พอเข้ามาเรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีรถนะจากบนเขาลงมาถึงที่นี่นะคะ ประมาณ 800 เมตรนะคะ ก็ได้บรรยากาศสนุกสนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็
ใช่แล้ว ครับ
ใครชอบถ่ายรูปนะคะ ที่นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
เยอะมาก
นะคะ ก็อยู่ได้แบบ
แล้วคนไม่เยอะนะ
2 ชั่วโมงเลยเออใช่
คนไม่เยอะดังนั้นแบบ
ช่วงนี้ คนน้อยเออ
มา เถอะครับ
ใช่ค่ะ ก็มาเที่ยวกันนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะคะ และเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ
เนี่ย น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวนะ
โหได้ยินเสียงดังแหวกด้วย
กูโดดลงข้างหน้าได้ไหมนี่
เสียงแอดเลยอ่ะ
ดูดิ
ฮะ
โทรบอกเขาให้เรียกกู้ภัยหน่อย
ทำสไลเดอร์เนี่ยนะ
ต้องเอาไว้นี่มาด้วยนะ เอาเครนมาด้วย
โอเค
เพราะว่าเปสนามน่าจะยกไม่ไหว
ไม่ใช่ช้างนะเว้ย
เอาแล้วมึงติดตรงนี้แหละ ติดอยู่เนี่ยแหละ เฝ้าหาดเลยมึง
1 hour later.
พี่ฮะหันหลังแล้วก็คุกเข่าครับพี่ หันหลังคุกเข่า แล้วก็ค่อยๆกระดึบลงไป
อันนี้คือจะทำอะไรคะ นั่งสมาธิเหรอ
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรพี่
เออ มองให้อยู่
ยันไว้แล้วเดี๋ยวผมให้มองให้อยู่
เชื่อมั่นได้ไหมน้อง
ได้
เออรอดแล้วคุณผู้ชมครับคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณมีค่ามากก็ตอนนี้แหละครับดูข้างหน้าสิครับ หนามก็แหลมหินอีกครับโอ้โหหน้าผา โอ้ยเหนื่อย สุดยอด ต้องลองครับต้องมากับอ้วนผอมนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Tiger Kingdom นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเมื่อมาถึงซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความพีคของที่นี่คือทุกคนจะต้องเซ็นอันนี้นะคะ เป็นinsurance นะคะ ก็คือประกันชีวิตนั่นเอง มันต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยใช่ไหมนี่นะคะ แสดงว่าเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะต้องโหดมากเลยนะ ถึงแบบต้องมีการ
ไม่โหดเขาบอกน้องน่ารักน่ารัก
เซ็น จริงปะ ค่ะ ซื้อตั๋วมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูเสือกันนะคะ และนี่ก็คือเสือที่เราจะมาดูกันนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ โอเค ถ่ายแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะไปขึ้นรถกลับจ้ะ <laughs>
ฟังกฎก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ห้ามจับหัว ห้ามจับหน้า ห้ามจับเท้าหน้านะครับ จับได้เฉพาะช่วงตัวทั้งหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เวลาจับจับแรงๆนะฮะ ถ้าจับแบบอย่างนี้เขาแบบจะกระจี้
โอ
ว้าว
มันจะเหมือนแมลงฮะจะเอา
้ อ่ะงั้นสรุปไม่จับเลย
มา
ไม่จับเลยจ้ะ
แล้วมีพี่สตาฟคอยดูแลอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
โอเคนะฮะ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเดินตามมาเลยครับ
พัมพัมพัมพาม พัมพัมพัมพาม
เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
อ๋อเดี๋ยวอ๋อเสือกินข้าวแล้ว ผู้นำของเรามีความกล้ามากนะคะ
เราไม่กลัว
โอ้โห
กูไม่จับเลย เขาบอกน้องน่ารักน่ารัก
เซน โอ้ย หุย มันขี้อะค่ะ
จับได้นะครับ จับแรงๆไปเลยครับ
เหรอดาวกลัว
ลองจับเลยครับไม่เป็นไรครับจับเลย
ไม่จับได้ไหม
จับหัวจับ
น้อง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
น้องน่ารัก
น้องชื่อลูก้านะครับ
ชื่อลูก้า
ลูก้า
น้องยังไม่
มันจะแบบแฉะแฉะนิดนึงนะคะเพราะว่าน่าจะเพิ่งลงน้ำมาอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่ผาดโผนที่สุดในชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ
มุมนี้สวยกว่าเหรอ
ว้าย
ยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ โอ้โห
ไม่แล้วเรานะยืนถ่ายรูปแบบเหมือนเคารพธงชาติอะ
เหมือนมา
วู้
น้องก็จะเลียมือครับ แบมือให้น้องเลียได้
และตอนนี้เราก็อยู่กับเสือชีต้านะคะซึ่งเสือชีต้านี่นะคะเวลาเราดีดก็จะให้เสียงเพลงนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะเยี่ยม
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ตรงนี้ได้ครับ
ไม่ใช่ครับเรามาจากแอฟริกาครับ
เฮ้ย
เหมือนแมวเลย
ลองดูได้นะครับไม่เป็นไร
ลองดูครับไม่กัดไม่กัดแน่นอนครับ
ไม่ต้องดันน้องก็ได้นะครับ
ไม่ต้องดันหัวนะครับ
อ๋อ
เขาเหม็นสบู่ปะ
เขาจะหันไป
เอ้ยเลีย ว้า ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้ ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งในภูเก็ตนะคะ ซึ่งเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราอยากจะมามากๆ ถือว่าเป็นร้านอาหารไทยที่เป็นแบบอาหารไทยแบบต้นตำรับเลยนะคะ แต่ว่าเปิดครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าเปิดที่เบลเยียมที่บรัสเซลส์นะคะ รวมระยะเวลาแล้ว ของร้านนี้เนี่ยก็ประมาณ 40 ปี
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราก็มาถึงภูเก็ตนะคะ ก็มาเป็นสาขาที่ 3 บ้านหลังเนี้ยที่เขาใช้ในการทำร้าน
แล้วก็ ใช่
Blue Elephant สาขาภูเก็ตเนี่ยค่ะ เป็นบ้านของพระพิทักษ์ชินประชา อายุ
129 ปี พระพิทักษ์ชินประชาก็คือเป็นผู้บุกเบิกการทำเหมืองแร่ดีบุกที่ภูเก็ต
เป็นบ้านเก่า ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็มีความสำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก เป็นสไตล์แบบชิโนโปรตุกีสแบบภูเก็ตเลย่
ใช
เนาะ แล้วก็อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยแบบ จ๋าๆจัดๆนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทานเป็นอาหาร
ใช่ครับ เป็นคอร์ส
เป็นคอร์สมื้อเที่ยงสำหรับมื้อเที่ยงนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอาหารของเขาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงและจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ค่ะและนี่ก็คือ starter จานที่ 2 นะคะ เป็นยำส้มโอหอยเชลล์นะคะ อยากว่าหอยเชลล์ตัวบักเอฟมากนะคะ ตัวใหญ่มาก ก็มาถึง main course แล้วนะคะ เห็น main course แล้วแบบตกใจมากค่ะ อลังการมากนะคะ โดยเฉพาะ
นึกว่าอะไรครับนึกว่ามาถวายพระเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มาเป็นพานอย่างนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเพลของเรานะ
มื้อเพลมื้อเพล
<laughs> มื้อเพลใช่ค่ะ ซึ่ง main course ของเขานะคะ ก็จะเสิร์ฟมากับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ซึ่ง ก็จะประกอบด้วยอันนี้นะคะ เป็นแกงขี้เหล็กปลาซาบะย่างนะคะ หมูฮ้อง
หมูฮ้อง
แล้วก็น้ำพริกมะขามแหนมผักสด แล้วก็ยังมีซุปนะคะ ซึ่งซุปของเขานะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ระวังร้อนนะครับ
นี่
ซุปไก่ต้มขมิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ดีมากค่ะ แล้วก็มาถึงเมนูปิดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วนะคะ เพราะว่าอาหารที่กินไปนั้นเยอะมาก แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูปิดท้ายของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยกับกะทิเอ้ยไอศกรีมกะทิอัญชันครับ เขามีกลีบกุหลาบมาให้นะครับรอบนี้
ค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ ตักไอติม
ก็ เอาไว้กินได้นะ
อ๋อลองชิมลองชิมลองชิม
อ่า ลองนะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ตักข้าวเหนียวเปียกลำไยขึ้นมา
ให้ไอศกรีมหน่อย
แล้วก็ กุหลาบ โบ๊ะลงไป
จ้า
เป็นไงคะ
ใบติดคอขอเอาใบออกก่อนนะครับ
ก็ถ้าใครมาภูเก็ตนะคะ ก็แวะมาเปิดประสบการณ์กับเมนูอาหารไทยไทยนะคะ ที่แบบเสิร์ฟมาแบบสวยงาม แล้วก็บรรยากาศดีๆของบ้านที่มีอายุกว่า100 ปีนะคะ มาได้เลยค่ะที่นี่ค่ะ ที่ร้าน Blue Elephant ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะ ก็มาอยู่กันที่ร้านโกเบนข้าวต้มแห้งภูเก็ต เจ้านี้เจ้าเดียวไม่มีสาขาที่ไหนแล้ว มีสาขานี้สาขาเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ และร้านนี้นะคะก็จะเปิดตอนทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็จะปิดวันพระ ซึ่งวันพระเนี่ยเราก็ไม่ได้มา
เพราะว่าของไม่สด ของไม่สดก็เลยปิดวันพระเนาะ
เนี่ยแหละ ก็เราก็เลยมาวันนี้นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่คิวยาวที่สุดในโลก คือร้านเปิดทุ่มหนึ่งใช่ปะแต่คนมาตั้งแต่6 โมง 6 โมงครึ่ง วันนี้เรามาถึงตอน6 โมง 40คิดว่าร้านยังไม่เปิดบุญบาป คนนั่งเต็มโต๊ะ
คนเต็มร้านเลยครับ
ให้ดูคิวนะจ๊ะ ให้ดูคิวนะจ๊ะ เพราะนั้นมาร้านนี้นะจ๊ะ มาก่อนเวลาเลยจ้ะ มาก่อนเวลาทุ่มหนึ่ง
เตรียมตัวเลยนะฮะ
เตรียมตัวให้ดี ทีนี้เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ เนื่องจากร้านนี้ขายข้าวต้มแห้ง เพราะฉะนั้นเราจะกินข้าวต้มเปียกไม่มีนะคะ มีแต่ข้าวต้มแห้ง
ข้าวต้มเปียกก็มีครับ
ข้าวต้มแห้ง
น้ำหกเลยฮะ
ข้าวต้มแห้งก็เป็นข้าว ก็คือเป็นข้าวต้มที่ไม่มีน้ำ เหมือนข้าวแห้งอ่ะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาจะเน้นความหมู แล้วก็ความเครื่องในหมูต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของเมนูข้าวต้มแห้งหมูของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันจ้ะ เมนูทั้งหมดนะคะ ก็มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วค่ะ และนี่ก็คือข้าวต้มแห้งนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบหมูนะคะ มีหมูสับหมูกรอบ แล้วก็เครื่องในตางๆ
เครื่องใน่
และวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาทานข้าวต้มแห้งที่ร้านโกเบนแต่เราไม่ได้ทานแค่2คน
แต่เราจะไม่ทานกันแค่สองคน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาทานด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ โกเบนค่ะ
ครับสวัสดีครับโกเบนครับ
ค่ะ วันนี้โกเบนก็จะมาทานกับเราด้วยนะคะ บ้าเหรอ
นี่นะครับข้าวต้มแห้งเนี่ยกินข้าวต้มและตามด้วยน้ำซุปนะครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ซดน้ำซุปไปค่ะ ลวกคอนะคะ ลงไป นี่แล้วก็มีหมูกรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ชิมหมูกรอบ
ร้อยจังหู้
ร้อน <laughs>
ร้อยแรง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราขอตัวทำเวลาในการกินก่อนนะคะ เพราะว่าข้างหลังนะคะ ผู้คนที่รอคิวตรงนั้นนะคะจะกินหัวเราแล้วนะคะ
จะกินหัวเราแล้ว
มาร้านนี้นะคะ สั่งไว กินไว
ลุกไว
เก็บไว ลุกไวนะจ๊ะไปแล้วจ้า
คนอื่นจะได้กินจ้า
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาอยู่กันที่จุดชมวิวเขารังนะคะ ซึ่งด้านบนนี้นะคะ เมื่อขึ้นมายืนที่จุดชมวิวแห่งนี้ค่ะ เราจะสามารถมองลงไปเห็นเมืองภูเก็ตทั้งเมืองเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับอากาศเย็นสบายนะครับ
ใช่ หลายคนนะคะ ก็เลือกที่จะขึ้นมาชมวิวที่นี่นะคะ บางคนมาตอนเช้านะคะ ส่วนเราวันนี้เนี่ยเลือกที่จะมาตอนเย็น จะมาชมวิวพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าคนเยอะแยะคึกคักมากเลยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้ว
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงคะกับทริปภูเก็ตของเราในรอบนี้ค่ะ
อิ่มมากเลยครับ
อิ่ม
คือ กินกินกินแล้วก็กินนะครับ
ค่ะเป็น
แล้วก็กิจกรรมเยอะมากที่เที่ยวเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะเป็นภูเก็ตแบบไม่เน้นทะเลแต่เน้นกิน
จุด ใช
แล้วก็เน้นถ่ายรูป
่ เห็นถ่ายรูปสวยๆได้รูปไปอัพทั้งปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามภารกิจของเราด้วยนะคะกับอ้วนผอมจอมเที่ยว On Tour Thailand ค่ะไปดูกันนะคะว่าทริปหน้านะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ไหนค่ะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูวิวกันก่อนนะคะไปแล้วค่ะ
On Tour Thailand
บ๊ายบาย
ทะเลภูเขาดวงดาวพราวพราวที่ลอยอยู่เต็มฟ้า จะพาเธอไปสัมผัสความงดงาม จับมือฉันไว้จะดูแลให้เธออบอุ่นหัวใจ อ้วนผอมจอมเที่ยว